ปัญหา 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 อะไรเอ่ย เหี่ยว เฉา เน่า ตาย เกิดจากอะไร ก็เกิดจากดินมันน่ะไม่ดี มันมีแบคทีเรีย เป็นกรดเป็นด่าง แล้วปลูกไปแล้วไม่ได้ผลผลิตล่ะ ก็เกิดจากดินเหมือนกัน ดินมันไม่มีคุณภาพ ดินมันมีเชื้อโรค ดินมันมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ ทำให้พืชไม่กินปุ๋ย ไม่กินอาหาร วิธีแก้ล่ะ ง่ายมาก ใช้กู้ดิน อีเน่า ทุกๆ7 วัน 15 วัน 30 วัน ดูอาการของดิน ดูอาการของต้นไม้ เพิ่มจุลินทรีย์ย่อยสลายในดิน ให้ดินนั้นกลับมาเป็นธรรมชาติ ด้วยชุดกู้ดิน อีเน่า ราคาเป็นยังไงล่ะ 1 ชุด 1,400 บาท ประกอบด้วย 7 อย่าง 8 ชิ้น วันนี้เรามีโปรโมชั่น ซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 1,400 บาท ของมีจำนวนจำกัด รีบล้างดิน กู้ดิน คืนสู่ธรรมชาติ ด้วยจุลินทรีย์ย่อยสลาย อีเน่า ชุดกู้ดิน อีเน่า แล้วถ้าไม่เห็นผลล่ะ ยินดีคืนเงิน แล้วทำไมถึงได้ผลล่ะ เราเติมจุลินทรีย์ย่อยสลายในดิน เพื่อเป็นการย่อยสลายสิ่งที่ไม่ย่อยให้กับดิน เพื่อดินจะได้ปลดปล่อยให้กับรากไว้เพื่อเลี้ยงต้นไม้ของท่าน หลังจากนั้นเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงด้วยชุดกู้ดินอีเน่ากัน ถ้าอยากซื้อล่ะ ซื้อได้ที่ไหน ตามหมายเลขข้างล่างนี้ ตามหมายเลขข้างล่างนี้ โทรเลย ตามหมายเลขข้างล่างนี้ ตามหมายเลขข้างล่างนี้ โทรเลย จุลินทรีย์ย่อยสลายตัวนี้ ชื่ออะไร ชื่ออีเน่า กู้ดิน อีเน่า